ฟังปืนเยอะ
กระจายดีกระจายดีกระจายดีอยากกระจุกได้ปะอยากกระจุกได้ปะอยากกระจุกได้ปะ
มันยิงแล้วไหวนะเว้ยค่อยๆ
ขยับมาขยับมาขยับมากระจายมากระจายมากระจายมาเออกระจายมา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 เฮ้ยกระจายกระจายมาข้างหน้าหน่อยนิดนึงกระจายมา โยนหน่อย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 
กระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
ขยับมาขยับเฮ้ยค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาไอ้น้องค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมา
ลมเยอะจัดไอสัตว์
ปืนซ้ายปืนซ้ายนะปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้ายปืนล้มปืนล้มใครเอาดิเฮ้ยเขาได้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 
ปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้าย
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้าย
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา
เอาศพมาเอาศพกลับไปมา
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ให้คำนี้คำนี้ปืนซ้ายปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ปืนตรงผมปืนตรงผม ขวาปืนขวาสวยสวยเห็น
ยิงกูหน่อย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 
กดปืนนะกดปืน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 
เฮ้ยเหยียบให้เพื่อนนี้เหยียบให้ปืนนี้ โฟนไหมนะโฟนไหมนะ
ยิงหน่อยปืนขวา เฮ้ยปืนตายปืนตายของกูปืนตาย
ปืนออกไปเลยได้ป่ะพี่ให้ปืนเราถืออะ
ไหวไอสัตว์ เฮีย ไหว มันต้องไหวดิวะ
กูช่วยอยู่
ไอเจอย่าเล่นมึงเล่นไม้ดิโอ้ย
เอ้ยกูโดนซ้ำอยู่นะช่วยกูหน่อยเพื่อนช่วยกูหน่อยกูโดนซ้ำอยู่ตรงวิชั่น
หยิบมา มานี่
เออมาเอากลับมาเอากลับมาไม่กลับบ้านมันกลับบ้านมัน กลับบ้านมัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายให้กูเพื่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆถอยค่อยๆย่นมาค่อยๆย่นมาเพื่อน
เป็นเบรก
เฮ้ยเล่นโซนเดียวกัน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 
ไปซ้ายซ้ายมีตัวบอก
กูอยู่ด้วยเพื่อน เดี๋ยวกูอยู่ด้วยเพื่อน
ปืนเราตายเหรอวะไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยคมจังวะใครวะ ปืนล้มว่ะไอ้เหี้ย
ไหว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 
อ๋อ ปืนกูแตก
สเต็ปโหดวิน100โดเนทมา 10
เพื่อนตัวปืนเพื่อนถือหน่อย
กูขอไม่แพ้อีกนะเขื่อกูขอวิน100
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูคุมอยู่กูคุมเองกูคุมอยู่ ศพปืนอยู่ที่กูคนหนึ่งนะศพปืนอยู่ที่กูคนหนึ่ง มึงไปเอาเพื่อนกับ
โดนเหรอวะ
ตัวนึงนะมันเอาไป หลังเกิดสองนะเล่นได้ค่อยๆค่อยๆไหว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 ตรงนี้ไหวเลยสวยสวยสวยเฮ้ยหลังสองหลังสองตันยิงเบรกเลยตัน
ตามผมมาตามผมมา
ยิงเบรกเลย
หลังบ้านยิงหน่อย
ฟอร์มอะไรมึงวะไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ยขยะควยทำทรงควยอะไรมึงเยอะวะไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเหมือนเก่งไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้ควยเหมือน
ให้แก๊งมือแก๊ง
โอ้ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยฟอร์มอะไรมึงวะไอ้เหี้ยกะโหลกควยวัดอะไรได้วะไอ้น้องไอ้เหี้ยฟอร์มแก่มึงไอ้เด็ก
ฟอร์มมั่นใจฟอร์มมั่นใจฟอร์มมั่นใจไอ้เหี้ยเฉินนี่โตปีในควายสภาพสิเหี้ยแค่เสียงไอ้เหี้ย
ขยะ กี่ทีท่านจะแพ้กูไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้ควยอวยในกลุ่มเหลือของมึงนะต่อไปอ่ะมึงจะได้โหดๆนะไอ้เหี้ยขยะเหี้ยเฉินไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้กูจะ
กากไอ้ควายฟอร์มควยอะไรมึงวะ
ไอ้เหี้ยคนแก่แก๊งมึงรับได้เหรอไอ้เหี้ยแก๊งมันนำ
แผนในหัวไม่มีเลยมีแค่เสียงอย่างเดียวเฮีย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย JC ฟอร์มบัฟควยมึงทำอะไรได้วะไอ้เหี้ยมึงตีตายตัวสองตัวมึงทำอะไรได้วะไอ้น้องไอ้เหี้ยขยะควยเหมือนเก่งไอ้เหี้ยเฉินไอ้เหี้ย JC ไอ้เหี้ยเขือตัวกากเลยรวมตัวกากเลยสามตัวกากเลยเขาไม่ได้สามจตุรเทพไอ้เหี้ยนี่สามตัวกากควยมีแต่ตัวเหลือขออวยกันเองในกลุ่มของพวกมึงไอ้เหี้ยสามตัวกากไปไกลตีนไอ้เด็กเหี้ย
เหี้ย
มีแต่ตัวกะโหลกควย
สียังไม่กล้าชิงเลยเสี่ยวเอ้ย
ไอ้เหี้ยปืนโดนเว้ยไอ้เหี้ยเลยโดนอันเนี้ยปืนมาโดน
ตัวไอ้หน้าควายกระจอก
วินดิวะโดเนทมา
กระจอกไอ้เหี้ย
แพทไม่ใช้ปืนสุดท้ายใครวินไว้เหี้ยกระจอก
สีมึงได้เปลี่ยนแน่นอนไอ้ควายมึงไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฉินนะมึงไม่ต้องพูดทำแซมเหี้ยอะไรมึงแม่งตัวมันมีแค่มีเสียงอะไอ้ควาย
เฮ้ยมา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 เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวลงดิลงดิลงดิ ตามแผนนะตามแผนที่เราเซตไปนะ
จัดโบแจ็ค จัดโบแจ็ค
ไม่เคย
เฮ้ยลงดิ วิ่งเอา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 
ไม่ใช่นี้
เลยคะแนนมาหน่อยเลยคะแนนมาหน่อย
เฮีย
เลยคะแนนมา
กูจะหลุด
นะกระจายนะขอแม่กระจุกนะขอแม่กระจุกนะโอเคปะ มาขยับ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 มากระจายมากระจายมากระจายมาข้างหน้ากระจายมาข้างหน้า
ขอคินคีนะกักศพรอบเนี้ย
กูล้มนะ
หลบไว้เพื่อนอะไรทางขวา
เอาก่อนลงประเทศเป็นไรวะเนี่ยพี่
เอ้ยมึงดูปืนดิมึงดูปืนดิมึงดูปืนดิ
แม่งวับจัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันลั่นจัดเลยว่ะ
ขวานะปืนขวาปืนขวาปืนขวา กระจายมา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  วิ่งขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวากระจายขวามากระจายขวามาปืนขวานะปืนขวาปืนขวา
นาเดียโดเนทมา
ปืนเข้าไปเออปืนเข้าไปรอเต็นบาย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 
โอ้ไอ้เหี้ยกูมีพลังเล่นเลยอย่างงี้มาไอ้สัตว์
ปืนขวาปืนขวาปืนขวา เฮ้ยเข้าได้เข้าได้เข้าเลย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 เข้ามาเอาต้องกลับไปมา
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนเล่นตัวยืน
เอาต้องกลับไปมา
เล่นตัว
ก้มเลยก้มเลย
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ดึงศพมันมาด้วยมันตายเยอะมันตายเยอะกลางไฟมึงดึงมันมาดิสัตว์
ดึงศพมาชุบเพื่อนด้วยดึงศพมาชุบเพื่อนด้วย ดึงศพมาชุบเพื่อน
ไปกันเพื่อนนี้ไปกันเพื่อนแทนกูไปกันเพื่อนแทนกูสวยเบส
เฮ้ยช่วยเฉินหน่อยช่วยเฉินหน่อยช่วยเฉินหน่อย
ศพด้วยดึงศพด้วย
ชุบคุยอ่ะชุบคุยอะไร
คุยอะไรมึงไอสัตว์มึงคุยไอสัตว์ไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้เหี้ยน่าสตีมึงคุยอะไรคุยอะไรไอ้เหี้ยเป็กไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวเลยตัวเสี่ยวเลยไอ้เหี้ยตัวเพื่อนไม่รักไอ้เหี้ย
โอ้ยมาขับเปียตาย
ไอ้ฟิลิกูฟิลิกูฟิลิกู
อ๋อ
เฮ้ยกูไปขวานะกูไปขวานะกูไปขวา
เลยไปเลยไปเลย
เอ้าเราโดนเหรอเนี่ย กูนึกแต่ว่ามันโดน
25วัน25
ไปเตรียมตัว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 
เตรียมตัวเตรียมตัวกระโดดกระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆกระโดด
ปืนล้มป้าปืนล้มป้าปืนล้มป้าปืนล้มไหนป้า
เข้าไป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 
เฮ้ยเข้าไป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 
ด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนหน่อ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 ย
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเฮ้ยดิมเพชรเอาศพเพื่อนหน่อยดิมเพชรเอาศพเพื่อนหน่อย
ห่วยกูรอตั้งนานกูจะหลุด
กระจอกไอ้สัตว์
เอ้ยศพเอาพี่เปิ้ลหน่อยพี่เปิ้ลหน่อย
โดนกูไอ้โดน
เฮ้ยเฮ้ยเอาดึงศพมาหน่อยเพื่อนดึงศพมาหน่อยดิมเฮดดิมเฮดดึงศพมาหน่อยดิมเฮดดึงศพมันกลับหลังบ้านเพื่อนดึงศพมันกลับหลังบ้านเพื่อนดึงศพมันกลับหลังบ้านเพื่อนดึงศพมันกลับหลังบ้านไอ้ควายทำอะไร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 มึงทำอะไร
เฮ้ยดึงศพเพื่อนช่วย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 หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูจะหลุดไอ้เหี้ยกดวายอีกโอ้ กูจะหลุด
กระจอกกระจอก
ไอ้เหี้ย
ควายกระจอกไอ้เหี้ยมึงรอมันตายเหรอไอ้เด็กเหี้ย
กูไปกดโดนตัววายได้ไงวะ
ปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้มล้มปืนซ้ายล้ม
กะโหลกกะโหลก
กูจะหลุดไอ้เหี้ย
กะโหลกกะโหลก
กระจอก
เพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนมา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  ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมา ชุบเพื่อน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 
หลังบ้านนะ
หน้าหน่อย
กลางหนามอ่ะเดี๋ยวช่วยอะไรพี่ ตรงกลางตรงกลางช่วยหน่อย
ตรงกลางชนะตรงกลาง
ตายสัตว์ตาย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 เอาศพต่อไปหน่อยเอาศพต่อเอาศพต่อมือกูหน่อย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 ไม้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 
กูจะหลุด โอ้
หลังบ้านมันมา
กูจะหลุดเลย ล้มอยู่อย่าง
ยิงยิงยิงหน่อยยิงตรงกลางหน่อยมันซ้ำกูตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เยอะตรงกลางเยอะยิงยิงเอาอีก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 ตรงกลาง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 
ปล่อยเลยปล่อยเลยใครอ่ะปล่อยเลยปล่อยศพเลย
มาดึงดึงมาดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไปหลังบ้านดึงไปหลังบ้าน กูโดนยิงกูโดนยิง
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่งเฮ้ยครบเป็นเวฟไว้ครบหลังผมไว้
ปล่อยเลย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 ใครอ่ะ ปล่อยศพเลยปล่อยศพเลย
กูอะไร
กูจะหลุดไอ้เหี้ย
กูไม่ติดว่ะ
กูตีใครตายบ้างวะ
เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยปืนหน่อย ไปยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อยข้างหน้าตัวเดียวเอง
บ้านแตกนะปืนคุมดีนะ
ฮัลโหลเอาเพื่อนหน่อย
กูจะหลุดไอ้เหี้ย
เว้ยเบื่อไอ้เหี้ยชนะอีกแล้วไอ้น้องคุยกระจอกไอ้สัส กูลำคาญ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้กูจะหลุด
ไปแกไปแกมารีบ
โอ้ แม่งยิงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย โอ้เอาซะ
ปืนตาย
ขอนะ
กูชุดตัวกลางกูชุดตัวกลางอยู่
ปืนหัวขาวสวยล้มเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เรื่องฮัลโหลไล่ข้ามไปดิ โอ้โหเหี้ยปืนสามอย่างโจรเลยอย่างโจรเลยสัตว์ปืนสามอย่าง
ขวาปืนขวา
คุยไอ้เชี่ยเสี่ยวไอ้สัตว์เชี่ยเสี่ยว
ปืนตายยิงฟีดปืนฟีดปืนไปก่อนฟีดปืนไปก่อนฟีดปืนไปก่อน
โอ้ กูจะหลุด
ไอ้เชี่ยโนไอ้เชี่ยน้องโน
โอ้ กูจะหลุด
ไอ้สามติ
กูไปเพื่อน
กะโหลกไอ้ควายกะโหลกกูตีพังหมดไหวปะวะไหนไหนตัวไหนเก่า
กูจะหลุด
กูเหลาให้หมดไอ้เหี้ยตัวไหนเก่ากูเหลาให้หมดไอ้เด็กเหี้ยตัวไหนเก่ากูเหลาให้หมดไอ้ควายตัวไหนเก่า
ดันไปชุบเพื่อนมึงดันไปชุบเพื่อนดันไปชุบเพื่อนมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันแพ้แล้ว มันแพ้แล้วมันแพ้แล้วมึงดันไปชุบเพื่อนดันขึ้นไป
โอ้
ไอ้
กูจะหลุด
ไอ้กระจอกไอ้สัตว์กูขอได้ป่ะกูขอได้ป่ะหลบเด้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 
ไม่เดี๋ยว
ไอ้ไม่ใช่ไม่ไอ้ควายไอ้กระจอกไอ้สัตว์โดนกูดิโง่ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายแก๊งมึงอ่ะกูถุยน้ำลายก็ชนะแล้วไอ้ควายมึงจำคำพูดกูไว้ไอ้โง่
ขี้หลังขี้หลัง
กระจอกไอ้สัตว์
โดนกูขี้หลัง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 ไอ้กระจอกโดนกูขี้หลังไอ้ควายโดนกูขี้หลังไอ้กระจอก โดนกูขี้หลังโดนกูขี้หลังไอ้กระจอกโดนกูขี้หลัง
เอ้ยเขาวงแดงแล้วเขาวงแดงแล้วเขาวงแดงแล้ว
ออกจะรบกวนหน่อยพื้นที่หน่อย
เหี้ยกูจะหลุด
เพื่อนขึ้นรถ
คุย
มึงก็ออกจากตรงนี้เราไปชิงสีสูต่อ
ปะว่าไงพี่
Go to สีสูตร Go to สีสูตร
รบกวนเดี๋ยวเงียบไปนะครับนี่สภาเลยครับไม่บับนะไม่บับไม่บับไม่บับขึ้น
พี่ด้วยครับจับพี่
ขึ้นรถไม่บับไม่บับไม่บับ
โอเคครับ ขึ้นรถ
ใจครับตำรวจ
มันไปดันไปชุบไม่ได้มันมีปืนมันดักอยู่ข้างหลัง เฮียแม่งกูต้องไปใส่สีกรมแล้วอ่ะเปียกเพื่อน เขาไปใส่สีกรมแล้วเพื่อน